บบออหนูันไอาน้นนองสา่เริใหม่ลูกยางคลอมปน,นลงมาคน,นเดียวเลยเออเอาน้องขึ้นไปใหม่ลูยมันจะพอหันด้วยพอ่อน,นิวให้มี่ายดูรองฟิวหน่อยส่งให้เพื่อนดู